สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวคมอีสานพาม่วนครับพี่น้อง มื้อนี้อากาศร้อนๆ นะพี่น้องนะครับ กับบรรยากาศอยู่เถียงไฮ่เถียงนาครับผม ไปกินมะม่วงพี่น้อง มะม่วงไข่ครับ มะม่วงไข่ บ่รู้ว่าบ้านพี่น้องเอิ้นม่วงหยังเนาะ อันนี้บ้านผมเอิ้นมะม่วงไข่ครับผม มาครับผม แซ่บๆ นำกันพี่น้องครับ กับบรรยากาศนี่ครับ ต้นม่วง ต้นม่วงอยู่ข้างๆ นี่ครับผม มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันพี่น้อง ฮ้อนครับ ฮ้อนแฮงนะครับ เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เอาเรียวๆ แบบทำๆ เสร็จแล้วพี่น้อง โอ้ย เรียวไทม์ไปเลยครับ แจ่วผม แจ่วปลาร้าครับ บ่ได้เฮ็ดมาหลายเลยพี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับ บ่รู้ว่าพี่น้องเห็นบ่ มาพี่น้องมา โอ้ ฮ้อนครับ ฮ้อนแดดครับพี่น้อง แบบบ้านๆ ง่ายๆ ครับ นี่หอมหัวแดงนะ บ่ได้ไปใส่ใส่แก้วครับ กินแบบง่ายๆ ทำๆ เลยพี่ นี่พี่น้อง นี่แบบเรียวไทม์ไปเลยนี่ บ้านๆ แบบเรียวๆ เข้าไปเลยนะ โอ้ โอ้ย คำนี้ไงพี่น้อง อุ้ย นี่ แซ่บๆ ครับ หอมหัวใหญ่ครับ หอมแดง หอมแดง <laughs> หอมหัวใหญ่นะ ขอบคุณครับพี่น้อง ไปดีเฮฮาหน่อยพี่น้อง เถียงนากับเถียงนาห่างๆ แม่กัน โอ้ย อยากกินครับเนี่ย เปิดกันนะ เอา ฟังเถอะเนาะพี่น้อง เถียงนากันเลย นี่ แซ่บๆ ครับ หอมแดง เข้ากันคักขนาดพี่น้องเอ้ย เข้ากันคักขนาดครับ ขออนุญาตประคำด้วยพี่น้องนะ ปอกหอมแดงไปก่อนครับ ขออนุญาต บ่ได้ซอยมาพี่น้อง แดดฮ้อนแฮงครับ นี่ คำใหญ่ๆ ตาสวดๆ พี่น้องเอ้ย มาครับ โอ้ แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ พี่น้องเว้ย แจ่วปลาร้า พริกผงเผ็ดๆ โอ้ สุดยอดครับ เถียงนากับเถียงนาฮ้างพี่น้อง เหลือแต่เสากับฮ่มม่วง น้อยปุ่มมเลยพี่น้อง อู้ นี่ครับ หอมแดงครับ แซ่บพี่น้องครับ เสียงดังแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อครับ สังกะสีเพิ่น <coughs> มันลมครับ ถืกลม นี่พี่น้อง อู้ โอ้ หาดีๆ พี่น้อง ครับ มา มาพี่น้องมา แซ่บครับพี่น้องเอ้ย อีกสักคำสักก่อนนะพี่น้องเนาะ น้ำตาแตกแล้วครับผม แต่ว่าแซ่บครับ เยี่ยมครับพี่น้องครับ แซ่บคักนะครับ ฝากเป็นกำลังใจครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อครับ เป็นกำลังใจบ่าวคมอีสานพาม่วนได้นะครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ